ต่อไปครับจิตใต้สำนึก ไม่มีเวลาหยุดงานเพราะต้องควบคุมอวัยวะภายในอัตโนมัติให้ทำงานเป็นปกติ นี่ไงครับ ตับไตไส้พุงของท่านโดยต่อมไร้ท่อต่างๆที่คอยควบคุมกำกับอวัยวะตั้งแต่ปอดหัวใจตับไตไส้พุงกระเพาะอาหารลำไส้ ถุงน้ำดีสารพัด จิตใต้สำนึกของท่านเป็นผู้ควบคุม ดูแลการทำงานของอวัยวะเหล่านั้นให้มันเป็นปกติ ถ้ามันไม่ปกติขึ้นมาเมื่อไหร่จิตใต้สำนึกของท่านจะต้องรับผิดชอบในการที่จะดูแลให้มันเป็นปกติให้ได้ ท่านนึกภาพออกยังครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านฉลาด เวลาที่ กระเพาะอาหารของท่านมีแผลเพราะท่านกินอาหารไม่เป็นเวลาโดนกรด มันย่อย กรดมันทำร้ายเกิดแผลในกระเพาะเกิดแผลในลำไส้ เรารู้แล้วใช่ไหมจิตใต้สำนึกเป็นพลังอำนาจทางจิตวิญญาณที่มันจะไม่หยุดงานมันจะคอยควบคุมอวัยวะภายในอัตโนมัติเหล่านั้นให้ทำงานเป็นปกติ กระเพาะอาหารเวลามีแผลมันทำงานไม่ปกติแล้วมันจะหลั่งน้ำย่อยออกมาตลอดเวลา ก็ยิ่งย่อยแผลก็ยิ่งใหญ่ขึ้นก็ยิ่งเจ็บปวดกระเพาะ ท่านลองใช้จิตของท่านนะจิตสำนึกของท่าน บอกจิตวิญญาณของท่านนะหรือบอกกระเพาะอาหารของท่านเพราะเวลาจิตสำนึกของท่านสั่นสะเทือนเป็นอะไรจิตใต้สำนึกจะสั่นสะเทือนตาม บอกว่าเรา จะใช้ จิตของเราเป็นพลังอำนาจแห่งความรักของพระผู้เป็นเจ้าที่สูงส่งที่ประทานให้เรามาเป็นพลังความรักที่ศักดิ์สิทธิ์เราจะใช้พลังความรักที่ศักดิ์สิทธิ์รักษาเยียวยาแผลที่เกิดขึ้นในกระเพาะอาหารนี้ แผลที่เกิดขึ้นในลำไส้นี้ ให้สมานฉันท์และสมานกันอย่างเร็วที่สุด เราเชื่อว่า พลังความรักของพระบิดาจากจิตวิญญาณของเราสามารถรักษาเยียวยาแผลในกระเพาะอาหารในลำไส้ของเราได้หรืออวัยวะตรงไหนก็ได้ครับ ลองดูสิครับพี่น้องครับ ทำด้วยความเชื่อมั่น และทำด้วยความเข้าใจเหมือนอย่างที่เราสื่อสอนท่าน ว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยช่วยท่านได้เพราะเขามีหน้าที่กำกับดูแลอยู่แล้วท่านนอนหลับแต่จิตใต้สำนึกไม่เคยหลับเพราะอะไรเพราะคอยควบคุมดูแลให้ตับไตไส้พุงระหว่างที่ท่านกินอาหารลงไปแล้วท่านหลับนะกระเพาะอาหารก็ย่อยต่อได้มันไม่หลับด้วยเพราะอะไรเพราะมีจิตใต้สำนึกคอยกระตุ้นคอยควบคุมการทำงานด้วยกระบวนการทางไฟฟ้า ให้มันทำงานอย่างเป็นปกติ แผลนะเด็กลูกของท่านเชื่อว่าหายแน่หกล้มหัวเข่าแตกพ่อกับแม่เอามือมาลูบๆ 2-3 ทีแล้วเป่าเพี้ยงหายนะลูกลูกเขาเชื่อว่าหายแน่นอนเมื่อจิตสำนึกของลูกเขาสั่งว่าหายว่าแผลเนี่ยหายแล้วไม่เจ็บไม่ปวดจิตใต้สำนึกก็จะทำหน้าที่ตามรีบบำบัดรักษาเยียวยาแผลนั้นสมานแผลให้ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคลุกลามไม่ให้ทำเกิดแผลไม่ให้เกิดหนองหายวันหายคืนสังเกตไหมเด็กเป็นแผล เด็กมันเชื่อมั่นว่าเล่นน้ำฝนแล้วสนุก ไม่กลัวว่าไวรัสอยู่ในอากาศจะลอยเข้าจมูกมัน จิตใต้สำนึกมีพลังอำนาจเพราะเด็กเนี่ยนะเชื่อว่าเล่นได้ถ้าพ่อแม่อนุญาตให้เล่นเชื่อว่าเล่นได้เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วไม่เป็นไรเปียกฝนก็ไม่เป็นไร เด็กมันถึงไม่ป่วย แต่ผู้ใหญ่รู้มากครับตากฝนหน่อยเดียวฮัดชี่เพราะอะไรรู้ว่าหวัดไวรัสมันอยู่กับอากาศอยู่กับฝนหายใจเข้าไปเดี๋ยวกูเดินตากฝนเดี๋ยวกูก็หายใจไวรัสเข้ามา เดี๋ยวกูก็หายใจเอาไวรัสเข้ามาแล้วกูก็เป็นหวัดและเป็นจริงไหมพี่น้องครับก็ไปเรียกหามันไง เราพูดเรื่องจริงครับ อยู่ให้เป็น นะหมายความว่าอย่างนี้แต่ไม่ใช่อยู่ให้เป็นแบบนักการเมืองพูดว่าอยู่ไม่เป็น นะคนละเรื่องนะ อยู่ให้เป็นครับพี่น้องครับนะประการที่13จิตใต้สำนึกไหนๆบอกแล้วบอกให้หมด เป็นผู้ขับเคลื่อนคลื่นอารมณ์รู้สึกและความนึกคิดแผ่ออกมาภายนอกร่างกายได้ จิตใต้สำนึกเป็นผู้ขับเคลื่อนคลื่นอารมณ์รู้สึกและคลื่นความนึกคิดให้แผ่ออกมาภายนอกร่างกายได้ เห็นไหมครับ จิตใต้สำนึกทำงานเยอะ แต่ถ้าท่านไปเจาะให้มันรั่วมันหมดพลังเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่เราบอกมา13ข้อแล้วเนี่ยมันจะเป็นบอดหมด มันจะทำอะไรไม่ได้เลย มาดูภาพนี้ ถ้าท่านส่ง คลื่นอารมณ์ความรู้สึก คลื่นการนึกและคลื่นการคิดของสมองออกมา ถ้าท่านส่งออกมาโดยตั้งใจเขาเรียกว่าการเพ่งจิต การเพ่งจิตเนี่ย <coughs> ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นการสื่อในคลื่นอารมณ์รู้สึกนึกคิดมันจะปนออกมาด้วยเนี่ยเราเลยใช้คำว่า thought transference <coughs> เป็นการส่งกระแสจิตถ่ายทอดออกมาให้ใครก็ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ให้มนุษย์คนไหนก็ได้ เหมือนอย่างที่เราสื่อออกมาตอนนี้ภาษาพูดก็สื่อออกมาทางเสียงใช่ไหมแต่คลื่นจิตของเราก็มีการส่ง thought transference ออกมาใครตั้งใจจะรับก็รับไปถ้าใครไม่ตั้งใจจะรับมันก็จะกลายเป็นองค์ความรู้นะที่อยู่ในสนามพลังงานของจักรวาลโลกนี่แหละ ต่อไปเวลาใครคิดถึงเรื่องที่เราสื่อสอนโดยสื่อพระโอวาทจากองค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้ามาเนี่ย นะพอคิดถึงเรื่องที่เราพูดเนี่ยเขาก็จะนึกรู้ได้เองได้ทันทีเพราะอะไรเพราะมันเป็นคุณสมบัติทางความรู้คู่โลกไปแล้วใครจะคิดถึงเรื่องนี้โดยที่ไม่รู้ไม่ได้ฟังจากเรามาก่อนแต่พอคิดถึงเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยมันจะได้คำตอบมาทันที เพราะจิตของคนที่คิดอ่ะมันจะไป search ไปหาไปค้นหาว่าองค์ความรู้เนี่ยมีอยู่ในจักรวาลโลกไหม เนี่ยถ้าเราเอามาสื่อสดๆทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยนอกจากอยู่ใน YouTube แล้วอยู่ในจักรวาลคนที่อยู่ในชาติไหนศาสนาไหนประเทศไหนถ้าคิดในเรื่องเดียวกับที่เราสื่อ เขาก็จะสามารถได้คำตอบมันจะหล่นพลวลงไปในจิตสำนึกของเขาทันทีโดยจิตใต้สำนึกของเขานั่นแหละมันจะไปดึงดูดหรือเหนี่ยวรั้งความรู้ที่เราพูดในคืนนี้หรือทุกๆคืนวันเสาร์ที่ผ่านมามาเป็นรางวัลให้กับเขา พี่ๆน้องๆครับนะแต่ถ้าเป็นการสื่อออกไปแบบนี้นะโดยที่คนที่รับนั้นเราสื่อไปโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เพ่งจิต และไอ้คนที่รับนั้นน่ะมันก็เลยเมื่อไม่ได้เพ่งจิตมันก็ต้องรับรู้ได้ด้วยอะไรครับด้วยสิ่งที่เราบอกท่านไปแล้วตะกี้ว่า premonition ก็คือรับรู้ได้ด้วยลางสังหรณ์ เขาก็สามารถรับรู้ได้ด้วยลางสังหรณ์ซึ่งลางสังหรณ์ตัวนั้นเนี่ยมันจะต่างกันกับลางสังหรณ์แต่ใช้คำว่า premonition เหมือนกันใช้ลางสังหรณ์ที่ได้จากความรู้ที่เป็นประสบการณ์อดีตของจิตวิญญาณของตัวเอง กับ premonition ก็คือลางสังหรณ์ที่ได้จากองค์ความรู้ที่มีอยู่ในจักรวาลโลกที่มนุษย์คนใดคนหนึ่งคิดเรื่องนั้นได้ก่อนเป็นคนแรกแล้วเอาความรู้นั้นมาเป็นสมบัติคู่กับจักรวาลโลกพอใครคิดถึงเรื่องนั้นปั๊บเนี่ยจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณก็จะไปคอนแทคกับองค์ความรู้นั้นแล้วดึงดูดเหนี่ยวรั้งเข้าหาตัวคนที่กำลังคิด คนที่กำลังสร้างกระบวนการในการคิดตรงนั้น ท่านที่รักเห็นไหมครับความรู้แบบนี้คืออนุตตรธรรม ไม่ใช่เป็นความอวดรู้ของอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุล แต่เป็นการแสดงให้ท่านเห็นว่าเราสื่อพระโอวาทจากองค์ chitchakraval พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง และเราก็ไม่ได้กล่าวในนามของศาสนาคริสต์อิสลามหรือพุทธ เรากล่าวความจริงในพระนามของพระองค์ และเพราะว่านี่ไม่ใช่ลัทธิใหม่นี่ไม่ใช่ศาสนาใหม่เอามาบอกกับมนุษย์ทั้งโลกไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนศาสนาไหนพูดภาษาอะไรถ้าฟังภาษาไทยที่เราพูดเข้าใจหรือคุณฟังภาษาจิตของเราขณะที่เราพูดภาษาจิตของเราก็สั่นสะเทือนไปด้วย ถ้าคุณมีความสูงส่งทางจิตวิญญาณจริงๆคุณก็นั่งสมาธิแล้วใช้จิตคุณฟังภาษาสากลภาษาจิตเราสิ คุณจะรู้ ว่าที่เรากล่าวเนี่ยมันเป็นความรู้ชั้นสูงสุด ที่มนุษย์ทุกคนต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้โอเคนะวันนี้เราก็ได้อย่างน้อยๆรู้คำว่า premonition ทีนี้ถ้าเป็นการตั้งใจที่จะสื่อสารทางจิต ระหว่างเรากับท่านทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านไม่ว่าอยู่ประเทศไหนก็ตามมันจะมีภาพนี้เกิดขึ้น นี่คือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า horizontal telepathy มันเป็นการสื่อสาร ในแนวระนาบ ระนาบก็คือขนานกับพื้นโลก เป็นการใช้จิตหยาบ กับจิตหยาบหรือจิตมนุษย์กับจิตมนุษย์สื่อสารถึงกันระบบจิตสู่จิต แต่เป็นจิตสำนึกหรือจิตหยาบ ที่อยู่ที่ภายใน อยู่ตรงตาที่สามเป็นการสื่อสารกันระหว่างคนกับคนคนกับสัตว์ สัตว์กับคน เป็นการพูดภาษาสากลที่ไม่ต้อง encode ไม่ต้อง decode แค่นึกว่า กำลังนึกว่าจะพูดอะไรกับมันจะคุยอะไรกับมันเนี่ยภาษาจิตมันก็จะเหวี่ยงออกมาแล้ว และไอ้คนที่มันตั้งใจจะรับภาษาจิตของเราถ้ามันฝึกฝนมันมีทักษะมันไม่ต้องได้ยินเสียงเราพูดมันจะรู้เลยว่าจิตเราเนี่ยพูดว่าอะไร นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าชาติไหนภาษาใดหรือเป็นเอเลี่ยนส์ แม้แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวก็มีจิตเหมือนมนุษย์ หน้าตามันไม่เหมือนมนุษย์มันเหมือนสัตว์หรือหล่อเหมือนมนุษย์อย่างพวกเราชาวโลกก็จะใช้ภาษาสากลที่เป็นภาษาเดียวกันเขาเรียกภาษาจิต ในยุคพลังงานใหม่เมื่อพระบิดาชำระโลกผ่าน56วัน8ราตรีที่โลกมืดและเกิดภัยพิบัติรุนแรงเกิดขึ้นแล้วฟ้าใสฟ้าสว่างขึ้นมาในวันที่9ของจักรวาลหรือในวันที่57มนุษย์เราทุกคนในยุคหน้าโดยเฉพาะเด็กที่มาเกิดใหม่จากฟ้าสีครามและท่านทั้งหลายที่ข้ามยุคไปได้รอดตายไปได้เพราะพระบิดาทรงคัดเลือกไว้ ท่านจะมีความสามารถพิเศษโดยไม่รู้ตัวคือพูดภาษาสากลคือภาษาจิตได้เหมือน เป็นอัตโนมัติเหมือนเป็นจิตทิพย์ เพราะอะไรพี่น้องรู้ไหมเพราะว่าสนามแม่เหล็กโลกมันเพิ่มค่าสูงขึ้นแล้วแนวเส้นแรงของสนามแม่เหล็กโลกมันจะมาพาดผ่านประเทศไทย ทุกวันนี้มันพาดเฉียงเฉียงไม่ได้พาดโดยตรงคนไทยเราจึงมีความเป็นอริยะลำบากมาก เป็นอริยะบุคคลลำบากมากเพราะไม่สามารถที่จะเข้าถึงความฉลาดสูงสุดทางจิตตปัญญาได้ เนื่องจากสนามแม่เหล็กโลกไม่อำนวยบวกกับความเหลวไหลไม่เอาไหนของมนุษย์แต่ละคนในยุคนี้ด้วย โอเคไหมขณะนี้อำนาจแม่เหล็กโลกกำลังถูกปรับให้ยกระดับสูงขึ้น เราเลยมาทำให้ท่านเตรียมพร้อมที่จะติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเองเตรียมพร้อมในการสั่นสะเทือนเครื่องยนต์แห่งกรรมให้สอดรับกับสนามแม่เหล็กโลกที่มีความเข้มข้นระดับสูงขึ้น ในระบบใหม่เพื่อพร้อมจะเป็นมนุษย์ยุคพลังงานใหม่กับเขาด้วย นี่คือสิ่งที่เรามาบอกแต่ถ้าเราพูดความจริงทั้งหมดไม่มีใครเชื่อเราหรอก หาว่าอาจารย์ปริญญาเพี้ยนแค่เราพูดมาแค่นี้หลายคนก็บอกเพี้ยนไปเยอะนะครับ ไม่เป็นไรนะใครจะเชื่อเราก็มีประโยชน์สำหรับคนนั้นใครปฏิเสธเราไม่เชื่อเราก็ไม่มีประโยชน์ของคนนั้นใครต่อต้านเราก้าวล่วงเราก็เท่ากับก้าวล่วงพระบิดาหรือพระผู้เป็นเจ้า ถ้าบังอาจก็ลองดูก้าวล่วงเราก็ก้าวล่วงพระเจ้าก็จะโชคร้าย เพราะพระองค์ทรงมีพระบัญชาให้เรามาช่วยพวกท่านไม่ได้ให้มาทำร้ายพวกท่านไม่ให้มาทำลายพวกท่านหรือไม่ให้มาหาประโยชน์หาชื่อเสียงให้กับตัวเราเอง โดยพระเจ้าส่งมาเพื่อตัวเรามีอำนาจพิเศษเหนือประโยชน์เหนือมนุษย์เอาประโยชน์จากโลกจากเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ครับ มาให้ประโยชน์ไม่ใช่มาเอาประโยชน์ เราจึงมีความสุขกับการเป็นผู้ให้ท่านดูหน้าตาเราสิเรามีความสุขไหมล่ะใช่ไหม นะการสื่อสารในแนวระนาบเรียกว่า horizontal telepathy ระหว่างคนกับคนด้วยกัน ท่านอยากรู้แล้วใช่ไหมแล้วที่อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลเนี่ยกำลังสื่อสารกับพระผู้เป็นเจ้าสื่อพระโอวาทพระองค์ลงมากล่าวให้มนุษย์ฟัง แล้วให้มันดังไปทั่วทั้ง7ทวีปเนี่ย คือ7ทวีปคือ7ระบบสุริยะจักรวาลที่มีรูปธรรมที่มีชีวิตลักษณะมนุษย์หรือมนุษย์อยู่เนี่ย สื่อแบบไหนแบบนี้ไงพี่น้องครับ แบบนี้เรียกว่า vertical telepathy เป็นการสื่อสารในแนวดิ่ง นะดิ่งลงมาโดยต่อมพิทูอิทรี ระบบจิตสู่จิตก็คือ chitchakraval กับจิตวิญญาณของเราสื่อสารโดยตรง เพื่อที่จะ นำเอาความรักความรู้ ทั้งหลาย มามอบให้กับพี่ๆน้องๆซึ่งเป็นลูกแกะของพระบิดาที่ทรงรักและห่วงใย โดยเราถ้าพูดในนามของเราก็คือเราเป็นเหมือนเจ้าบ่าวที่นำเอาความรักมาให้กับเจ้าสาวที่รอเราอยู่บนโลกเสรีนี้ เพื่ออะไรเพื่อจะมาจูงเจ้าสาวที่รอคอยเราใครที่ไม่ยืนหลับไหลใครที่มีตะเกียงมีไฟก็คือมีสมองมีปัญญา ผู้หญิงที่ยืนถือตะเกียงแล้วยืนหลับแล้วตะเกียงก็ดับไม่มีน้ำมันก็แปลว่าโง่ใช้สมองไม่เป็นใช้ความคิดไม่เป็นฟังเราสื่อสอนแล้วไม่รู้เรื่องแสดงว่าเอาตะเกียงวางไว้ หรือบางทีถือตะเกียงอยู่แต่ยืนหลับแปลว่านะปัญญาทึบ เจ้าสาวที่บอกว่าให้รอเราต้องยืนถือตะเกียงที่มีน้ำมัน ก็คือแปลว่าต้องมีปัญญาฟังที่เราสื่อสอนจากพระบิดาแล้วคิดตามได้แล้วเข้าใจได้จึงจะสามารถหลุดพ้นผ่านประตู ด่านนภาลัยออกไปจาก อนันตจักรวาลนี้ได้ก็แปลว่าเข้าสู่ประตูหอได้ ความลับไม่มีอะไรจากนัยยะความหมายที่เคยพูดไว้เป็นพันปีความหมายคืออย่างนี้ครับ ท่านที่รักครับ vertical telepathy นี้ก็คือการสื่อสารในแนวดิ่ง ทั้งโลก ยุคนี้มีคนเดียวครับ ในอดีตก็มีพระองค์เดียว แต่ละยุคมีพระศาสดาที่มีคำว่าพระเจ้าตรัสว่า พระศาสดาที่เป็นมนุษย์เหล่านั้นใช้การสื่อสารในแนวดิ่ง vertical telepathy จาก chitchakraval ถึงจิตวิญญาณ สื่อสาร two ways communication พูดสนทนากับพระเจ้านี่คือวิธีการสนทนากับพระเจ้าตัวจริง แต่ไม่ใช่ตำราที่เขียนว่าสนทนากับพระเจ้าสื่อสารกับพระเจ้า แค่สื่อสารกับจิตวิญญาณของตัวเองซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้านะอยู่ที่ต่อมพิทูอิทรีให้มีปัญญาสื่อสารให้ได้ซะก่อนเถิด แล้วค่อยหลอกตัวเองหรือแล้วก็ให้คนอื่นหลงว่าสื่อสารกับพระเจ้า พระบิดาไม่มีหน้าที่ที่จะทรงสื่อสารกับมนุษย์คนไหน เพราะพระองค์ทรงเป็นมหาสุญญตา พระองค์ไม่ต้องสื่อกับใครเพราะสิ่งที่พระองค์ต้องการจะสอนมนุษย์ ต้องการจะสื่อกับมนุษย์ในช่วงเวลาปกติพระองค์ได้ฝากสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ที่เป็นสัจธรรมเนี่ยเอาไว้กับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวมนุษย์และในกายมนุษย์แล้ว พระองค์ให้ไว้หมดแล้วพระองค์ไม่จำเป็นต้องสอนใครสื่อใครบอกใครแล้วแต่นี่ยุคสุดท้ายที่พระองค์จะชำระโลกโลกจะปั่นป่วน แผ่นดินโลกจะหายคนจะตายมีบ่อย่ำองุ่นนะมีบึงไฟเยอะแยะมากมาย จะมีคนเหลือรอดน้อยกว่าคนที่ต้องหายไปจากระบบโลกมันเป็นช่วงเวลาสำคัญมากพระองค์จึงต้องใช้วิธีสื่อสารมาเพื่อจะให้เราเนี่ยกล่าวต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้ได้รู้สติเพื่อจะมีกฤษสติไว้ล่วงหน้าเพราะมนุษย์จะไม่เคยเจอเลยว่าโลกมันจะเกิดภัยพิบัติอะไรมันแรงขนาดนี้ โนอายุคนั้นน่ะฟังเหมือนกับตำนานเล่าว่ามันแรงแล้วอ่ะมันยังไม่เท่ากับยุคนี้ที่ท่านกำลังจะเจอ ถ้าประมาทเหลวไหลเนี่ยเสร็จแน่ๆเนี่ยพระบิดาจึงทรงเมตตาให้เรามากล่าวพระโอวาทในนามพระองค์เพื่อเอาอนุตตรธรรมหลายสิ่งที่พระศาสดาองค์ก่อนๆไม่เคยกล่าวไว้เพราะยังไม่ถึงเวลาจะให้กล่าว ให้เรามากล่าวให้ทันเวลา แต่ยิ่งไม่ฟังยิ่งปฏิเสธ หรือยิ่งบางทีหลอกลวงบอกว่าสื่อสารกับผีคนไม่ฟังหรอกแต่บอกสื่อสารกับพระยังมีคนฟังสื่อสารกับเทพกับพรหมยังมีคนฟังและยิ่งบอกสื่อสารกับพระเจ้าเนี่ยโอ้โหสุดยอด มันไม่ง่ายอย่างที่พูดหรอกลูก ถ้าจะสื่อสารกับพระองค์ได้ต้องมาเกิดพร้อมกับมีเครื่องมือที่ใช้ระหว่างเรียกว่าจิตกับจิตตปัญญาหรือจิตกับสมอง ในการที่จะเป็นช่องทางพิเศษที่จะสื่อสารกับพระองค์ในช่องทางพิเศษเท่านั้น พระองค์ใช้คำว่า vertical telepathy ในระบบจิต จิตจักรวาลสู่จิตวิญญาณของเราที่เป็นผู้สื่อ ไม่ใช่ horizontal telepathy ตะกี้คือ pineal กับ pineal ติดต่อกันจิตหยาบกับจิตหยาบสื่อสารกันมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์กับสัตว์ มันคนละช่องทางเพราะฉะนั้นบางคนมานั่งเพ่งว่าอาจารย์อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลสื่อสาร กับพระพุทธเจ้าสื่อสารกับจิตจักรวาลจริงหรือเปล่ามานั่งเพ่งเพ่งอย่างคุณก็มองไม่เห็นครับเพราะมันเป็นพลังงานระดับปรมาณู จะเห็นได้ยังไงครับ นะเห็นได้ยังไงมันไม่ใช่คลื่นของจิตหยาบที่เป็นลำแสงของออร่าไอเนี่ยมีจิตเบื้องต้นจิตทิพย์เบื้องต้นก็เห็นแล้ว มาส่องบอกไม่เห็นมีอะไรเลยดำมืดสงสัยอาจารย์ปริญญาเป็นมนุษย์ต่างดาวแง่ๆกูส่องมันแล้วกูเห็นมีแต่ความมืดไม่เห็นมีแสงสว่างอะไรเลย <laughs> ก็ในจักรวาลเนี่ย เรามาจากที่มืด ที่ที่มืดก็คือที่ที่แสงสว่างมีแต่ไม่มีธุลีของผงฝุ่นอะไรที่จะทำให้แสงนั้นมันหักเห ถ้าในแสงสว่างเนี่ยที่เราเห็นที่เห็นหน้าเราเลยท่านมองเห็นเพราะว่าในอากาศเนี่ยมันจะมีอนุภาค หยาบๆแต่ละเอียดนะเวลามีแสงส่องสว่างมาตกกระทบกับอนุภาคเล็กๆเขาเรียกว่าธุลีเนี่ยนะธุลีพวกนี้มันก็จะเกิดการหักเหของแสงพอมีการหักเหของแสงปั๊บมันจะเกิดความสว่างเกิดขึ้นนี่คือวิทยาศาสตร์ นี่คือวิทยาศาสตร์นะเวลาเราดับไฟ นะแสงสว่างไม่มีให้มันมีการสะท้อนห้องนี้ก็จะมืดเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเพราะการสะท้อนแสงของธุลีของมวลต่างๆที่อยู่ในอากาศในบรรยากาศมันไม่มีให้แสงสะท้อน ไม่ใช่ไม่มีแสงให้สะท้อนไม่ใช่ไม่มีแสงให้สะท้อนไม่มีแสงที่จะมาทำให้ธุลีพวกนี้สะท้อน เราเห็นรูปธรรมอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะแสงไปตกกระทบที่วัตถุนั้นแล้วมันสะท้อนเข้าหาตาเราเราจึงมองเห็นวัตถุชิ้นนั้นแต่ถ้าวัตถุชิ้นนั้นน่ะมันอยู่ในมิติทางพลังงานตาเปล่าเรามองไม่เห็นเพราะอะไรเพราะเรามองไม่เห็นว่าแสงจะสะท้อนสิ่งนั้นเข้าหาตาเราได้เราจึงมองไม่เห็นสิ่งนั้นโอเคนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงต่ออีกนิดนึงครับ องค์พระนบีมูฮัมหมัด องค์พระเยซูคริสต์ สองพระองค์ผู้มีพระผู้เป็นเจ้าสื่อพระโอวาทสื่อพระธรรมสื่อธรรมะจากพระโอวาทของพระเจ้าหรือองค์ chitchakraval นี่แหละ พระองค์ก็ต้องใช้ช่องทางเนี้ยระหว่าง chitchakraval กับจิตวิญญาณของพระองค์สื่อสารในแนวดิ่งที่เรียกว่า vertical telepathy พระองค์จึงสามารถเอาคำสอนของพระผู้เป็นเจ้ามากล่าวต่อมนุษย์ได้มันคือเรื่องจริงอันเดียวกันเราก็ใช้อันเนี้ย ใช้คลื่นความถี่ที่ส่งลงมาตรงๆเนี่ยแล้ว encode decode แล้วพูดให้ท่านฟัง เมื่อมาเร็วก็พูดเร็วมาช้าก็พูดช้ามายังไม่หมดมายังไม่ครบเราก็ต้องพูด เพราะสัญญาณมันมี delay ประมาณ3นาทีพระองค์สื่อครบแล้ว3นาทีแต่เรายังพูดในพระนามของพระองค์อยู่3นาทีเป็นอย่างน้อย รายการสดๆเนี่ยตัดสัญญาณแล้วแต่ปรากฏว่าผ่านทาง Facebook ทาง YouTube สัญญาณมันยังไม่ตัดนะ เพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมี delay D D E D นะ D E L A Y delay นะแปลว่าล่าช้ามันมีความถ่วงมันมีความหน่วงนะโอเคอ่ะอ้าวมาที่จิตใต้สำนึกอีกสไลด์หนึ่งครับ ไหนๆพูดแล้วก็พูดให้ครบยังมีเรื่องที่14ครับนะดูต่อนะ เป็นผู้เปี่ยมด้วยพลังดึงดูด เป็นผู้เปี่ยมด้วยพลังดึงดูดพลังงานจากภายนอกเข้ามาหาตัวเหมือนมีตาทิพย์ <laughs> นะแค่เรานึกเราคิดอ่ะจิตใต้สำนึกก็จะไปดึงดูดพลังเหล่านั้นมาให้เราแล้ว ไม่ว่าเราจะนึกคิดในเรื่องชั่วๆเขาก็จะเอาเรื่องชั่วๆมาให้ ถ้าเราคิดด้วยความรุนแรงของจิตเนี่ยสั่นสะเทือนแรงมากเท่าไหร่เขาก็จะดึงดูดสิ่งชั่วหรือสิ่งดีนั้นมาหาเราเร็วมากเท่านั้น ความเชื่อความศรัทธานั่นคือตัวเพิ่มพลังอำนาจให้กับจิตสำนึกและไปกระตุ้นให้จิตใต้สำนึกมีพลังอำนาจที่จะทำหน้าที่ดึงดูดเหนี่ยวรั้ง ได้มากขึ้น โอเคไหมมันคำเตือนครับพี่น้องครับ จงใช้จิตสำนึกให้ถูกต้อง ใช้แบบไหนแบบที่เราบอกมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนมณบัดนี้ หลักการใช้จิตสำนึก คร่าวๆนะ คร่าวๆนะครับอย่างที่หนึ่ง ท่านจะต้องใช้ผ่านมหาสติ ถ้าจะใช้จิตสำนึก โดยจะให้จิตใต้สำนึกทำหน้าที่ได้อย่างไม่สเปะสปะและมีพลังอำนาจหนึ่งครับท่านต้องใช้ผ่านมหาสติ คือท่านต้องรู้สติมีสติและใช้สติตลอดเวลาในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าในยามอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นทีมหรืออยู่เป็นสังคมเป็นครอบครัว อย่าลืมนะครับ กฎหรือหลักการข้อแรก ต้องใช้ผ่านมหาสติเห็นไหมถ้าท่านฝึกตามที่เราบอกมา 20-30 ปีว่ามหาสติกับปณิธานแห่งการหลุดพ้นปณิธานแห่งนิพพานท่านต้องปฏิบัตินะ30 ปีมาแล้วที่เราบอกอะจนถึงวันนี้ท่านเชี่ยวชาญไหมล่ะ แต่ทุกวันนี้เชี่ยวนะแต่ไม่ชาญ <laughs> หรือชาญแต่ไม่เชี่ยว เพราะอะไรครับเพราะยังไม่เต็มที่ยังไม่จริงจังกับมรรควิถี chitchakraval ที่เราพร่ำบ่นทุกวันทุกคืน ท่านเห็นไหมว่ามันมีประโยชน์กับมันสำคัญมากเพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวพระพุทธองค์ก็ทรงสอนไว้ย้ำไว้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าววันนี้เราสื่อเรื่องจิต มนุษย์สื่อเรื่องจิตสำนึกและสื่อเรื่องจิตใต้สำนึกเสาร์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องจิตสำคัญทั้งนั้นบางคนนั่งฟังแล้วดันหลับคลอกฟรีบางคนนะฟังแล้วปิดเครื่องเลยฟังไม่รู้เรื่องก็ขยันตั้งใจหน่อยเราพูดภาษาไทยแล้วยกตัวอย่างให้ฟังมันมองเห็นภาพง่ายอะเพียงแต่ว่าเราจะเอาใจใส่ไหมเราจะเหลวไหลไหมเราจะฟังว่ารายการ chitchakraval อ่านโลก ของอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลนะของโครงการ chitchakraval สถานธรรมเนี่ย มันไร้สาระ มันเพ้อเจ้อมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าท่านนั่งฟังไปแล้วคิดแบบนี้คือมองไม่เห็นความสำคัญมองไม่เห็นคุณค่านะเราก็จะบอกพี่น้องว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับท่านเลย ท่านมาสำนึกได้เมื่อสายแล้วอะ ตอนที่โลกกำลังปั่นป่วนนะกำลังจะเกิดกลียุคอยู่เร็วๆเนี่ยครับ คำว่าเร็วๆเนี่ยอาจจะไม่กี่ปีนะ หรือกลียุคเพราะภัยพิบัติ ไอ้ที่จิตมนุษย์วิบัติเพราะจิตสำนึกต่ำตมต่ำซามมันจะฆ่ากันเองทำร้ายกันเองห้ามมันไม่ได้ครับอันนั้นมันต้องจัดการกันเองตามกฎแห่งกรรม เราเองก็ช่วยไม่ได้เพราะให้สติแล้ว ความรักเท่านั้นที่จะทำทุกอย่างมั่นคง ความมั่นคงความมั่งคั่งความก้าวหน้าไม่ว่าทางจิตวิญญาณหรือทางกายหยาบหรือกายภาพต้องอยู่บนพื้นฐานของความรักและปัญญาเท่านั้น ความรักนี่คือสิ่งที่ดีงามปัญญาถ้าเรามีความรักมีสิ่งที่ดีงามปัญญาที่เรามีก็เป็นปัญญาที่ดีงาม มีอยู่เท่านี้ครับ นะ อย่างที่สองครับ หลักการใช้จิตสำนึกเพื่อจะให้เข้าถึงจิตใต้สำนึกที่ถูกต้องให้ได้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคือต้องนึกด้านบวก นึกออกแต่ด้านบวก นึกเอาแต่ด้านบวก นึกออกก็คือจำนะจำแต่สิ่งดีๆ จำแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ถ้านึกด้านลบก็แปลว่านึกออกด้านลบก็แปลว่าอะไร จำแต่สิ่งที่ล้มเหลวจำแต่สิ่งที่เลวร้าย ใช่ไหมนึกเอา นะก็นึกเอาแต่เป็นการนึกลบคือมองโลกในแง่ร้ายนึกเองก็คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แง่แง่แต่ว่าเป็นลบอ่ะ อย่างเนี้ย เป็นการใช้จิตไร้สำนึกและไม่ใช่จิตสำนึก มันจะทำให้จิตใต้สำนึกของท่านทำงานสเปะสปะและทำงานไม่ถูกต้องจะสนองท่านในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการแทน ประการที่สาม ให้คิดด้านบวก คิดด้านบวกคืออะไรคิดเพื่อให้อย่าคิดเพื่อเอา ท่านคิดเพื่อให้ ท่านจำไว้เมื่อท่านให้แล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับสิ่งที่ท่านให้นั้นตอบแทนอยู่แล้ว ไม่ต้องให้เดี๋ยวนี้แล้วเอาคืนเดี๋ยวนั้น การให้ด้วยการให้เดี๋ยวนี้แล้วเอาคืนเดี๋ยวนั้นเขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนเขาไม่เรียกว่าให้ ให้ก็คือให้เลยไม่หวังสิ่งตอบแทนให้ใครก็ได้ไม่มีเงื่อนไขมึงเป็นคนชั่วกูก็ให้ได้มึงเป็นผู้หญิงกูก็ให้มึงเป็นผู้ชายกูก็ให้มึงเป็นคนสับสนเพศกูก็ให้ มึงไม่ใช่ลูกกูเป็นลูกคนข้างบ้านกูก็จะให้ถ้าเพราะกูมีจะให้กูให้แล้วกูมีความสุขไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนในทางโลกในกฎแห่งกรรมมันมีเองครับทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ให้สิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นไม่ช้าก็เร็วถ้าเราไม่หวังผลเราไม่จำเป็นต้องรอคอยสิ่งที่เราจะได้รับจากการให้ เดี๋ยวมันมาเอง ถ้าท่านใช้ชีวิตเป็น ชีวิตนี้มันจะไปทุกข์ยากตรงไหนที่เราทุกข์ทุกวันเนี่ยเป็นเพราะว่าเราใช้ชีวิตไม่เป็นเราอยู่ไม่เป็น อย่างที่สี่กระทำด้านบวก คิดดีพูดดีทำดีตลอดให้เป็นกิจวัตรเลยคิดดีพูดดีทำดี มันเป็นการใช้จิตสำนึกที่ถูกต้องเหมาะสมดีงามมันจะทำให้จิตใต้สำนึกของท่าน ทำงานได้อย่างถูกต้องไม่สเปะสปะ